สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 เรามาถึงชาวราศีมกรหรือชาวราศีมังกรแล้วนะคะ ผู้ที่เกิด ตั้งแต่วันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภามาดูนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ จะเป็นอย่างไรและจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างมีอะไรที่ต้องระมัดระวังช่วงท้ายเราจะมีเคล็ดลับการเสริมดวงให้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าชาวราศีมกรหรือชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะเขาบอกว่า ในช่วงนี้มีเกณฑ์ของการที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าเราไว้วางใจเราดูว่าเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมในใจนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ย จะมาเบียดเบียนเรานะคะเบียดเบียนทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ใหญ่มาเบียดเบียนเราอย่างเช่นมาเบียดเบียนเรื่องอะไรเรื่องเงินนะคะเบียดเบียนเรื่องเงินหรือเบียดเบียน อะไรต่างๆที่ อย่างเช่นว่า ขอให้เราออกอะไรไปก่อน สมมุติไม่ยืมออกไปก่อนเดี๋ยวคืนให้แล้วพอถึงเวลาอย่าพึ่งนะเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยววันนี้นั่นแหละคุณจะถูกเบียดเบียนแล้วเป็นการเบียดเบียนที่ไม่ได้คืนด้วยนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ทีนี้เรามาดูว่า ชาวราศีมกรนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใครเชื่อมั่นตัวเองสูงทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองและเป็นคนที่เวลาใครเตือนอะไรไม่ค่อยเชื่อซะด้วยนะคะ ชาวราศีมกรหมด ถามว่าการที่จะถูกเบียดเบียนคุณไม่ได้ถูกเบียดเบียนแต่กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือหรือเชื่อถือแต่อาจจะหมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับใครลูกหลานบริวารในครอบครัวนะคะ หมดไปกับเรื่องอะไรเรื่องการเรียนนะคะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เปิดเทอมค่าเทอมเทอม2มาแล้วนะคะคุณก็อาจจะหมดไปกับเรื่องการเรียนได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการงานเขาบอกว่าการงานนะคะการงานจะส่งผลทำให้คุณมีลาภผลรายได้ทำให้คุณมีเงินเข้ามาแต่เงินที่ได้มาปุ๊บคุณก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่ มันจะต้องลงไปกับคนในครอบครัวนะคะ ก็เหมือนอย่างที่พูดตอนแรกเลยหมดไปกับคนในครอบครัวหมดไปกับ เรื่องที่เขาเรียกว่าอะไร ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกหลานบริวารคนในครอบครัวที่เราจะต้องหมดไปเพราะฉะนั้นเป็นช่วงของจังหวะของการที่ว่าไม่ว่าคุณจะกระตือรือร้นคุณจะทำงานมาด้วยความยากลำบากแค่ไหนก็ตาม เงินไม่เหลือเก็บเลยนะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังระวังการเป็นหนี้สินเกิดขึ้น เขาบอกว่าเป็นช่วงของเดือนที่คุณเครียดมากเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีมกรนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ ไม่จำเป็นอย่าซื้ออย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งทำเอาสิ่งที่จำเป็นก่อนบางทีค่าเทอมไม่จำเป็นเราเปิดเทอมปุ๊บจะต้องจ่ายมันยังมีการผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะคะเพราะมันเป็นเทอม2แล้วเพราะฉะนั้นควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคุณมีเกณฑ์ของการเป็นหนี้สินอีลุงตุงนางหาทางออกไม่เจอได้เลยทีเดียว มาดูเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดคนโสดเขาบอกเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ในที่นี้มันก็เลยจะส่งผลทำให้มีคนเข้ามาแต่มีคนเข้ามาแบบไหนอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเข้ามานะคะ อยากที่จะมาดูแลเรา สุดแล้วแต่ตัวคุณจะตัดสินใจเลยเพราะว่าเป็นเกณฑ์ของการมีเสน่ห์ที่จะต้องมีคนเข้ามาแน่นอนอยู่แต่ว่าตัวเราอยากจะมีความรักหรือคิดว่าอยู่โสดแบบนี้ดีแล้วแต่ตัวคุณเลยนะคะทีนี้มาดูคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้คนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีมกรไม่ค่อยดีเลยคุณจะถูกเบียดเบียนจากคู่ครองของคุณเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องเงินเงินทองทองพาเครียดหรือถ้าไม่เบียดเบียนเรื่องการเงินก็จะกลายเป็นว่าคู่ครองของคุณเนี่ยจู้จี้จุกจิกขี้บ่นทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอึดอัดรำคาญ อยู่ใกล้แล้วไม่มีความสุขหาความสุขไม่ได้หรือคู่ครองของชาวราศีมกรป่วยนะคะใครที่อายุ50อัพไปแล้ว คู่ครองก็ต้องแก่ตามอยู่แล้วแหละเนาะเพราะฉะนั้นน่ะก็มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเป็นโรคผู้ใหญ่ เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจซึ่งพาส่งผลทำให้คุณเครียด เพราะว่าเงินทองที่หามาก็อาจจะหมดไปกับตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีมังกรมาดูเรื่องสุขภาพของตัวคุณบ้างนะคะเขาบอกว่าสุขภาพให้ระวังเรื่องระบบสมองนะ ใครที่เป็นผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องพาร์กินสันผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอัลไซเมอร์นะคะหรือว่าเกี่ยวกับช่องปากนะคะอาจจะเป็นมีกลิ่นปากคอเจ็บร้อนใน หรือว่า ต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ ทีนี้มาดู โชคลาภกันบ้างถ้าถามว่าโชคลาภมีไหมมีเกณฑ์มีโชคลาภแต่โชคลาภในที่นี้ เขาบอกว่าใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค นะคะใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคในที่นี้คุณจะถูกเบียดบังหรือถูกเอารัดเอาเปรียบหรือถูกโกงใครที่สมมุติเป็นเจ้ามือ รับแทงหวย คุณอาจจะถูกคนซื้อ ขอติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวงวดหน้าจ่ายพอถึงงวดหน้าเดี๋ยวเมื่อนั่นเดี๋ยวเมื่อนี่คุณจะโดนชักดาบนะระมัดระวังเรื่อง การเขียน ใบส่งใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลักฐานต่างๆต้องเก็บให้ดีถึงเก็บให้ดีอันนี้แจ้งความไม่ได้ กับอีกทีหนึ่งก็คือ โชคลาภที่คุณจะได้เนี่ยมันเป็นทุกขลาภ พอถูกบางคนนะมีโชคลาภปุ๊บ ถูกแล้วไม่ได้เงินนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยใครที่ชอบไปเล่นการพนันออนไลน์ หวยใต้ดินซึ่งมันไม่ถูกกฎหมายคุณถูกแล้วคุณไม่ได้เงินนะคะในที่นี้มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่า คุณเสี่ยงโชคแบบ ซื้อรัฐบาลอันนี้ได้เงินแน่นอนนะคะแต่ในนี้เขาขึ้นว่า มีการถูกโกงหรือถูก เขาเรียกว่า ถูกแล้วไม่จ่ายอะประมาณนี้นะคะ มาดูว่าศัตรูมีไหมช่วงนี้ศัตรูของคุณคือความเครียด คุณจะมีความเครียดเครียดมากระวังการเครียดมากๆอาจจะทำส่งผลทำให้เราระบบสมองของเราความจำเราอ่ะมันลดลง หรือทำให้เรากลายเป็นอัลไซเมอร์ได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรต้องเสริมเยอะเลยนะเพราะว่ามันมีเรื่องติดขัดหลายอย่างมาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อคุณจะทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้หรือทำทั้งหมด3หัวข้อเลยก็ยิ่งดีกับตัวคุณเองนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะเคล็ดลับเสริมดวงอันแรกเขาบอกว่าให้ใส่เสื้อสีส้มในวันพฤหัส เริ่มใส่ตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ระหว่างช่วงเวลา6โมงเช้าถึง6โมง20เนี่ยให้ใส่เสื้อสีส้มในวันพฤหัสและอธิษฐานนะมันเป็นวันครูนะอธิษฐานดีๆขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่วันครูผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เรานับถือให้คุ้มครองช่วยปัดเป่า ดูแลเราแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพเรื่องต่างๆที่เรากำลังจะถูกเบียดเบียนหรือกำลังจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นขอให้ช่วยปัดเป่าออกไปให้เรามีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสวดพระคาถาประจำวันเสาร์10จบในวันศุกร์นะเริ่มสวดตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเอาจะเริ่มสวดเวลาไหนก็ได้แต่ต้องอยู่ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะ10จบเองแล้วมันเป็นจบสั้นๆนะคะพระคาถาประจำวันเสาร์สวดเสร็จแล้วอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะคะ หรือใส่พระเครื่องพระปางสมาธินะคะห้อยพระปางสมาธิ ในวันเสาร์นะคะ สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันศุกร์ นะคะแล้วก็ใส่เสื้อสีส้มในวันพฤหัส สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันศุกร์10จบใส่เสื้อ ขออภัยใส่พระเครื่องใส่ห้อยพระปางสมาธิในวันเสาร์ช่วง 7:30 น.ถึง 7:50 น.เนี่ยนึกได้ให้รีบเอามาใส่แล้วก็ห้อยติดตัวไว้เดือนนั้นทั้งเดือนเลยเดือนพฤศจิกาเนี่ยทั้งเดือนห้อยเอาไว้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิที่ดีนะคะพระปางสมาธิจะทำให้เราอะ มีสมาธิ แล้วก็ทำให้เรานิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ย คิดได้บางทีจิตใจเราร้อนรนมากเกินไปกระวนกระวายมากเกินไปเราจะทำให้สมองเราตื้อเราคิดไม่ออกนะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะหรือแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นคุณก็จะได้บุญตรงนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ